แม่แพ้วมาแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มาแล้วจ้า มากับ
สวัสดีค่ะ
มานำกันสองคนผัวเมีย เบิ่งบรรยากาศริมโขงบ้านเฮา ฝั่งพู้นจะเป็นฝั่งลาวนี่พี่น้อง ฝั่งลาวนี่ ฝั่งลาว นี่แหละบรรยากาศบ้านแม่แพ้วนะ อำเภอท่าบ่อหนองคายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังพี่อะ
มาขุดดิน เอาไปปลูกผัก
ขุดดิน ขุดดินสิเอาไปปลูกอันบักพริกขี้หนู เอามาแต่นนทบุรี เพราะว่าไปเผาอัน ไปงานศพ งานศพของพ่อปู่ของเอื้อยแหละ อันได้บักพริกขี้หนูมา เกือบ 10 ต้นนี่แหละ เบี้ยมัน ก็เลยสิมาเอาดินธรรมชาติเฮาไปปลูก เพราะดินอยู่ท่งนาเฮาน่ะ อันเอาดินไปถมใหม่แล้วมันแข็ง มันปลูกหยังก็บ่ได้ มันสิตายเบิด ก็เลยสิมาเอาดินอยู่ทางท่า นี่ ดินล้วน ดินล้วนปนทราย สิเอาไปขุด ไปปลูกบักพริก ปลูกบักพริกขี้หนู เม็ดน้อยๆ แซ่บๆ นะพี่น้อง มาล้างยายหลอด แม่น่ะ แม่แม่แพ้วเนี่ย ลาวเนี่ยสิอยู่แต่ทางท่า คันขาลาวได้จุ่มน้ำนี่ 2 ทุ่มก็ได้มาเอิ้นเมือ ตึกกระด้ง ตรงส่วนขาที่จุ่มน้ำนี่ดำขี้เหร่ ส่วนที่บ่ได้ถืกน้ำนี่ขาวธรรมดาปกติ ลาวสิตึกกระด้ง ยกบาดใดก็ได้ โดยโตน้อยโตใหญ่ ลาวก็ได้ไปขายเนาะ ไปขายให้พ่อค้าแม่ค้า เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันทอดมัน เพิ่นเอาไปบดเฮ็ดทอดมัน แล้วลาวก็สิปลูกผัก ปลูกบักเขือเครือ บักเล่น บักพริก อีหยัง ดอกกระเจี๊ยบ ลาวปลูก โอ้ย จ้า บัดนี้ลาวตายแล้ว เฮาก็บ่ได้มาเฮ็ด จ้า นี่ เฮาก็จะเอาขึ้นไปเทื่อละคุสองคุ เอาจักเต็มที่ก็สิสอบหนึ่งก็สิเหลือเฟือแล้วพี่น้อง เพราะว่าต้นบักพริกประมาณ 10 ต้นนี่ล่ะ เบี้ยบักพริกที่เฮาเอามาหั่นน่ะ ได้แล้ว สูงเติบอยู่เด้อพุ้นน่ะ พี่น้อง ค่อยขึ้นไป บ่ต้องฟ้าว
เจ้าเอามาส่งครับ
มาจับช่วยกัน นี่ ปลูกหยังก็งามเด้อ ดินอยู่ทางท่าน่ะพี่น้อง โอ้ รอบแรกก็หอบละ รอบแรกก็เมื่อยละ รอบแรกก็หอบแหกๆแล้ว ไป เขาเจ้าหาปลาพี่น้องเอ้ยฝั่งพุ่นฝั่งลาวนี่ บรรยากาศดียามมันลอยกระทงยามออกพรรษาเอ้ย จุดกระโพกอยู่พี่ละแตกตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ม่วนหลาย นี่ก็จะเป็นแพกระสังปลาเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็นบ่กระสังปลาพุ่นน่ะอยู่ริมโขง แพกระสังปลาของอันเสี่ยบุญเพ็งค่ะ เสี่ยบุญเพ็งอยู่ทวนี่ เสี่ยบุญเพ็งนี่กระสังปลาเพิ่นพูนบักยาวๆพุ่น อ่ะรอบที่สอง ก็แม่ก้อย มันสิล่ม โอเค บ่ได้เอาเชือกมาแล้ว ได้สามคู่ ได้หกคู่ สามรอบก็พอละ บ่ไหวพี่น้องเมื่อย ย่างขึ้นย่างลงขาอ่อนหมดละ <laughs> โอเค นี่ก็ได้เยอะแล้ว <coughs> ไป หนักเด้พี่ มาใส่ข้างหน้าวะ มันต้องตั้งเด้พี่ มันต้องตั้งเด้ ค่อยสิได้ เออ นี่ โอเค สิเลี้ยวเนี่ยลำบาก ตั้งใส่ อันนี้บ่ได้ กะละมังอันนี้ กะละมังนี้มีอยู่ กะละมังอันผูกเชือกละหาปลา มันมีหม่องเจาะออกอยู่นี่ หม่องไหนว่าเจาะออก เอาดินใส่นะจ๊ะ มันเป็นตู้เย็นเก่า เออ เอาดินใส่ เทเลยโจ้ หนักเติบเด้อพี่น้อง เออ พี่ว่ามันใหญ่โพดบ่
นี่แหละ แม่นี่แหละ
พอบ่ล่ะพ่อ พออยู่บ่
ขอเอาเกลือมาใส่อีก
เบี้ยบักพริกขี้หนูเบิ่ง 3 มื้อ 4 มื้อกับนี่ละเอา ต้องปลูกเบิ่งอะรอดบ่รอดยังบ่ยังเฮาก็มาลุ้นกันเอาพ่อ นี่ พริกขี้หนู
ตรงใดให้ว่ามันตรงไว้
เอา รอดไม่รอด เราก็มาลุ้นกัน นี่ ดินมันงามดินธรรมชาติดินทั้งทาน่ะพี่น้อง ดินทั้งทามันธรรมชาติ ปลูกยังกะงาม ถึงได้ไปเอามาปลูกอยู่ทุ่งนาเขามันเป็นหิน เป็นหินลูกรังหินแข็ง มันปลูกยังไม่ได้ดอกตะไคร่กับแค่กะแกน มันต้องมันปรุงดินใหม่มันต้องปรับปรุงมันต้องปรุงดินใหม่ แต่ดินทั้งท่าบ่ต้องปรุงก็คือเอามาเราปลูกได้เลยเนี่ย จากต้น 9 ต้น
มันรอดแล้วเขาค่อยบ่งไปปลูกใหม่ก็ได้
ให้มันรอด น้ำมาหด ไปเดี๋ยวไปเปิดน้ำมาหด ไม่ฉีดหรอก นี่ โอเคเรียบร้อย หาแนวมาครอบอยู่เพราะว่ามีอันไก่มันหลาย คอกไก่มันพังหรือไก่มันจะมาเคลียร์ หาไก่ เสร็จภารกิจเราเสร็จแล้วปลูกพริก อ้าว ภารกิจปลูกพริกขี้หนูเสร็จแล้วจ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่แพรวขอลาไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ปลูกพริกขี้หนูสวนไว้กินจ้า บ๊ายบาย